ตะบอลยังไงให้รวยเป็น สิบ ชาติแบบโรนัลโด โรนัลโดย้ายมาเล่นในซาอุพร้อมกับสัญญาที่ไม่มีภาษี ได้เงินแบบเน้นๆเข้ากระเป๋า หกร้อยห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สองหมื่น ล้านบาทแบบไม่มีหักแม้แต่แดงเดียว เขาพักอยู่ในคฤหาสน์สุดหรูมูลค่า สิบสี่ ล้านดอลลาร์ หรือ สี่ร้อยสามสิบแปด ล้านบาท พร้อมด้วยทีมรับใช้ส่วนตัวแบบเต็มระบบ ทั้งพ่อบ้านแม่บ้านคนดูแลสวนคนทำอาหาร รวมแล้ว สิบหก คน มันไม่ใช่บ้าน แต่มันคือรีสอร์ทสุดหรูส่วนตัวในชีวิตจริง แถมยังมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่ standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังพกเงินสำรองติดตัวไว้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เผื่อวันไหนอยากซื้อเกาะเล่นๆ ทุกครั้งที่โรนัลโดยิงประตู เขาจะได้เงินโบนัสทันที หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ สามจุดสี่ ล้านบาท แอสซิสต์หนึ่งครั้งได้อีก ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรืออีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทเข้ากระเป๋า ส่วนแชมป์ลีกได้อีก สามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนแชมป์ เอ ซี แอล ได้อีก สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท แถมยังถือหุ้นสโมสรอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นมูลค่ามากกว่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ยังมีรายได้จากสปอนเซอร์อีกปีละ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท หลายคนถามว่าเล่นฟุตบอลให้รวยแบบโรนัลโดทำไง คำตอบคือต้องมีวินัยแบบปีศาจ ต้องรักษาร่างกายเหมือนเครื่องจักร ต้องหิวความสำเร็จทุกวัน เหมือนยังไม่มีอะไรเลย เพราะเบื้องหลังความรวยที่เวอร์คือความพยายามที่สุดโหด ความเป็นมืออาชีพที่ไม่มีวันตก เตะบอลให้รวยแบบสิบชาติมันมีอยู่จริง และเขาชื่อว่าคริสเตียโน โรนัลโด